คลิปนี้สปอนเซอร์โดย JVH Network ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งเช่า VPS และบริการเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมเต็มรูปแบบ โดยทีมงานผู้มีประสบการณ์ที่พร้อมให้คำปรึกษา ทั้งบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมและเป็นมิตร มีระบบ network ที่มีความเสถียรภาพสูง เร็ว แรง ตรงปก อยากสร้างเซิร์ฟเวอร์เกม ให้นึกถึง JVH Network ลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างจ้า
เดี๋ยวนะพี่บูมโตแล้วเหรอ
พี่นี่โตเต็มที่เลย
ใช่เหรอ
ใช่ full adult อ่ะไอ้ full juvie อ่ะ
โอ้
เย่เจอแล้วนี่ใครเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันไม่ทำเรา
ทีเล็ก
มันไม่ทำเรา มันแค่บ้าบอ มันแค่แบบ เป็นพิษสุนัขบ้า
มีทีเล็กตัวหนึ่งมันย่องอยู่ใต้ต้นไม้ตรงหน้าผมแล้วมันกำลังจะบู๊ใส่ใครก็ไม่รู้
มาเดี๋ยวพี่พาไปดูไฮโป
เอาไปกัด เปิดคลิปเลยก็ได้พี่
อ่ะ ใครเนี่ย
ผม
อ๋อ
อะไรวะนั่นอะ
ไหน
ทีเล็กอะ
มันมั่วกันอ่ะ มันฆ่ากันเองอ่ะ อ๋อ มันจะแจกเนื้อตรงนี้เหรอ เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่เกมเกาะไดโนเสาร์กันอีกเช่นเคย อยู่กับผมบูมบูม และก็ น้องๆจากเพจ Primal Play นะฮะ มีน้องต้า และก็น้องวิน และก็น้องวิริยะประกันภัยนะที่มาเล่นกับเราวันนี้ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่ เขาแฮ็กไฮโปเข้ามานะฮะ เราจะมาตามล่าไฮโปกัน ว่าแต่มันน่าจะหายากมาก วินคิดว่ามันอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะมันเป็นศพอยู่งั้นนะพี่
ไหนอะ
นั่นน่ะด้านหน้าตัวขาวๆท้องขาวๆน่ะ
อ๋อ โอ้โห โอ้ยโอ้โห ไอ้มัน
มันมียูท่าสองตัวมากัดกันตรงหน้าผมพี่
ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
พี่บูมตายแล้วเหรอ
ตายดิ
ใช่
โอ้โหแต่ตั้งแต่เริ่มเลยว่ะว้าย
เป็นอย่างวะ
พี่บูม
โอ้
อ่ะตายแล้ว
ต้าโดนอะไรตาย
แล้ว
ลูกทีเล็ก
ไฮโปมันอยู่นั้นน่ะ ต้องวิ่งกลับไปนะ
แล้ว แล้วมีเนื้อลอยฟ้าด้วย
แล้ว แต่ว่า map นี้มันเป็น map เดนยอนะครับ มันไม่ใช่ map ใหญ่ก็ วิ่งแป๊บเดียวมั้ง
เดี๋ยวไป add พี่ไปใหม่นะ
แอดผมด้วย
พี่เป็นคาโน่แล้วนะ
เหรอ
ใช่ใช่ พี่จะเป็นลูก hypo carno ถ่ายแล้วเอามาโพสต์ในกลุ่มอ่ะ
อ๋อมัน อัดคลิปได้พี่มันอัดได้มันอัดได้
ไม่พี่กำลังวิ่งไปดูด้วยตาตัวเองเนี่ย
อ๋อนี่มันอยู่ตรงผมเนี่ยตอนเนี้ย
จริงๆไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันหรอกนะ แต่เพื่อนๆคุณผู้ชมอยากเห็นก็เลยแบบ ตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่นะกับไฮโปเนี่ย แต่แบบนานวันเข้ามันยิ่งแบบด้านขึ้นด้านขึ้น จิตใจพี่มันด้านชากับไฮโปแล้ว
นี่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยแต่แผลเต็มตัวเลยอ่ะ
โอ้
ตอนนี้พี่อยู่บริเวณสายน้ำแห่งหนึ่ง โอ้โหแล้ว
มีสองตัว
สองตัวด้วยโอ้โห
ไม่น่าตายเลย
ใช่แล้วไม่น่าตาย
เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้ไดโนเสาร์รอบด้านเลยอะ
คือเซิร์ฟเนี้ยไว้ใจใครไม่ได้อะ
ผมมาเป็นเพื่อนพี่บูมแล้วฮะ
เออ
<coughs> มาเป็นคาโน่มาเป็นคาโน่มา
ผมมาเป็นเพื่อนพี่บูมแล้ว อ่า
โอ้โห
ต้า
บ่อนี้ไม่มีอะไรเลย
ฆ่า ฆ่าตัวตายซะ
ได้พี่
แต่พี่ลงน้ำแล้วอย่าเพิ่ง add มานะ
โอเคโอเค
พยายามไปเกิดใกล้ไอ้ตัวนั้นที่สุด
เอางี้ไหมเดี๋ยวผมจะประจำการอยู่ตรง location นี้ไว้ทุกคนก็จะได้วิ่งมาหาผมได้
อ่ะ
ได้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 
add มาเลย add มาเลย
อ่ะผม add ละ
มันหนีตัวอะไรวะ
มี ใครยังไม่ตายบ้างที่อยู่ตรง hypo อ่ะ
ตายหมดแล้วแต่พี่วีอยู่ใกล้ตอนนี้วิ่งไปหาพี่วี
นี่เลย ททท
วี นี่ชื่ออะไร
คานาตะฮะคานาตะในเกม
อ๋อโอเคโอเค กำลังวิ่งไป
พี่วิ่ง มาตรงนี้เลยพี่
ตอนนี้เราก็มาพร้อมกับ คาโน่นะครับใน skin ของ hypo แอบเนียนแอบเนียนให้เข้ากับธีมหน่อยวันนี้ รอบนี้เกิด ไม่ไกลนะ
ตายเรียบร้อยยัง
ไม่เรียบอะมันวิ่งหนีไปแล้ว
กลัววิ่งไปแล้วไอ้ ยูท่ามันจะกัดดีกว่า
มันมียูท่านักเลงตัวหนึ่งมันจะกัดทุกคนเลยอ่ะ
ไอยูท่าตัวนี้มันเป็นพิษสุนัขบ้า เอ้ยพิษไดโนเสาร์บ้า พี่เนี่ยจะวิ่งไปตรงไอ้นี่ละ
อ่า
ใกล้ถึงละ
อ้าว พี่โดนอะไร
ก็ตัวเดิมเลยแหละ
ใช่เหรอ
ตัวไหนไทยมันมีแต่ตัวเดิมนี่
เอ้า
กัดทุกคนเลย
อย่าบอกนะว่าวิลลี่นี่โดนไอ้ยูท่ากัดอีกละ
ใช่จะอยู่ท่ากัด
ใช่ตัวเดิม
เอ้าแล้วจะไปดู
มา
hypo ยังไงวะเนี่ยถ้ามันกัดอย่างเงี้ย
พี่ตาโก
พี่ลองดมกลิ่นพี่ลองอันนี้พี่เดินมาตามชื่อเดิมผมที่หายไปเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่ลองดมกลิ่นว่ามันคือทิศไหนตรงที่พี่เห็นชื่อ
อุ้ย อย่
อะไร
ไม่ต้องแล้ว
าทำค่อย
อันนี้
<laughs> เกือบหัวใจวายเมื่อกี้ตกใจยูท่า
เออวินแอดพี่มันที
ตอนนี้พี่อยู่ใกล้กับ hypo แล้ว ใครที่อยากดู hypo ก็ตามชื่อพี่มานะ
อืมได้ได้ได้
อย่าให้ไอยูท่าตัวนั้นมันดับฝันเรา
เราไปแอบในเนื้อกันมาพี่ตอนไปอ่ะรีบบูทแล้วก็ไปแอบในเนื้อ
เป็นความคิดที่ดีนะ แล้ว ไม่คิดว่ามันจะเห็นเราตอนมุดเข้าไปในเนื้อเหรอ
ก็จะให้มันเห็น
<laughs> ตรงไหนวะ
ตรงนู่นอ่ะด้านหลังไปผมเห็นซากใหญ่ๆอยู่อ่ะ
อ่ะนำดินำดิดมกลิ่นเฮ้ย เสียงด้านหน้าเสียงด้านหน้า
ไม่ต้องแล้ว
ฉันมาแล้วทุกคนมินาซัง
ผมหวังว่า skin ที่ผมแต่งมาวันนี้จะทำให้
โอ้โห
hypo carno ไม่ฆ่าผมนะ
พี่หลุดพี่ AFK เอ้ยแต่
มาแล้ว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 
ชื่อหาย
add มา add มา
อ่ะผม add เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทำไมต้าดูเผชิญหน้าวิบากกรรมคนเดียวอะ
มียูท่าสองตัวกำลังเฝ้าระแวงแล้ว
เย้ย
เอ้ยต้าอย่าไปใกล้
มีเทสสามตัว
ใครเนี่ยอ๋อ
ยูท่านะต้าอย่าไปใกล้ยูท่า
อย่าไปใกล้ยูท่า
โอ้ยโอ้โหทางออกผม
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ตัวอะไร ทีเล็กวะ
มันไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์ปกติ
พี่ระวังมีทีเล็กสามตัวข้างหน้าพี่เลยอยู่ท้ายอยู่
ทีเล็กไม่กัดทีเล็กพี่ว่าน่าจะไม่กัดนะ
กินอาหารก่อนครับตอนนี้
โอ้โหซากเยอะมาก
นี่น่าจะเป็นซากของทีเร็กที่มันฆ่ากัน
เออจำวันนั้นได้ไหม
ไปทุกคน
ออโตบอทโล
พี่ผมเห็น
มันอยู่ไหน
เอา
พี่ผมเห็นพวกพี่แล้วมันอยู่
นั่นไงพี่เอ้ยนั่นมันทีเล็กนี่หว่า
เฮ้ยอย่าเรียกเราว่าออโตบอทพี่ดิเซปติคอนว่ะ
พี่ทีเล็กเยี่ยมเลย
ใช่ซาเวฟซูเปีย
พี่
พี่สตาร์สครีมว่ะ
ที่ เป็นเตาเวฟ
บทกากชิบหายเลยตัวชอบพี่อะ
เฮ้ยมันมี hypo carno มาอีกสามตัว
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
แม่จ๋า กูมโนว่าเป็นแม่เลย แม่
ต้าวิ่งออกมาเลยอยู่กับคาโน่เลย
แม่จ๋าเอ้ยพี่ป้านะอา เอ๊เรามาเจอ hypo carno นะครับ แต่ว่า
โอ้โห
โอ้โหจูเป็นบอยแบนด์เลย
โอ้โหตอนนี้ทีเร็กมาเขาจะทำอะไร
โอ้โหดี
จะสู้กันหรือเปล่า โหนี่ hypo carno กำลังกินอาหารนะครับตัวใหญ่กว่าทีเร็ก ตามไปตามไปตามไป ติดสอยห้อยตามจากกระติ่ง เราเป็นติ่งข้าง เซนเซอร์เองเลยเมื่อกี้
อ่า
เนี่ย hypo carno นะครับพวกนี้น่าจะเป็นแอ
มีคาโน่ตายมีคาโน่ตาย
ดมินหรือเปล่า
เฮ้ยมีคาโน่ตาย
เฮ้ยอย่าฆ่าเรานะ เขาคงไม่ฆ่าเด็กหรอกมั้ง
ข้าเด็กมันบาป
ถ้าเขาใจดีนะ
ถ้าเขาใจดีก็จะให้ไฮโปเราเล่นใช่ป่ะพี่
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่สนับสนุนการแฮ็ก
อ๋อ
ถึงจะเล่นได้แต่พี่ไม่เล่นถ้าเกิดว่าได้มาจากการแฮ็ก
แต่
อันนี้ก็เราพามาชม hypo carno จากเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งพวกเขาแฮ็กมานะ นี่คือขนาดของมันนะครับก็ขนาดพอๆกับ T-Rex เลยนะฮะ แต่ว่าตัวใหญ่กว่าแล้วก็แขนที่กุดๆของมันเนี่ยก็ ยืดยาวออกมาเหมือนก้ามปูเลยนะลักษณะ
ผมไม่เคยเจอไฮโปใกล้ขนาดนี้มาก่อน
หางมันนี่ถ้าเกิดว่าในอนาคตอัปเดตให้ฟาดได้น่าจะเท่ไม่เบาเลยนะ พี่ว่า เพราะว่าหางมันเนี่ยมีหนามออกมาด้วย
อ๋อ โคตรฟิน
อ่ะเราจะติดสอยห้อยตามเขาไป <laughs> แต่ว่าเขาวิ่งไวมากอ่ะ น่าจะประมาณโอ้โหไวจริงๆอ่ะ พวกเราว่ามันน่าจะวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะตัวเนี้ย ไว
เดี๋ยวผม
แน่นอน
กว่าคาโน่1เท่า
ดูคาโน่
พี่ว่า
มันต้องเร็วกว่า T-Rex แน่นอน
นี่กินอาหารตัวนี้กินอาหาร
โหยังจะเอาไปเทียบกับทีเล็กอีกเหรอ
สองคำหมดเลยอ่ะ
เออ
ไม่มียูท่ากดตัวนั้นมาแล้ว
อยู่บนเนินหินพี่อยู่บนหินก้อนนั้นนะผมเห็นอยู่
เออยูท่ามียูท่าอยู่งั้นเฮ้ยไฮโปซีเล็กไฮโปซีเล็กไฮโปซีเล็กตรงผมตรงผม
ฮะ ไหน เฮ้ยไฮโปไทแรโนซอรัสเฮ้ยมันจะสู้กันหรือเปล่าวะ
เฮ้ย อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัว โฮลี่คิงดอมว่ะ
เฮ้ยโอ้โหมาสองตัวเลย
เอ้ยวันนี้มาคุ้มคุ้มวันนี้คุ้ม
ยังไงวะ
โอ
จะสู้กันหรือเปล่าวะเอ้ยอย่าไปใกล้ยูท่าบนหินนะเว้ย
้
ยูท่ายูท่ายูท่าอยู่ข้างหลังทีเล็กอะระวังนะ
ระวังนะ
มีอยู่เอ้ยฝั่งนู้นเขามียูท่าแบ็กว่ะเรามีคาโนเราเป็นคาโนแบ็กให้คาโน
โอ้โหเรานี่ไร้ประโยชน์มาก <laughs> กัดยูท่าไม่เข้ามั้งเนี่ย เราจะได้เห็น
เฮ้ย
จะมีอีกไหม
ระวังยูท่าตัวที่วิ่งมานะ
ไปหลบในป่าก่อนดีกว่า
ตัวไหนนะ
<laughs> ไปหลบในป่าก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวไม่ได้เห็นช็อตเด็ด
เออเออ
เดี๋ยวตายวะ
จะมี
มันมียูท่าวิ่งมามีท่าวิ่งมาทุกคนแอบทุกคนแอบ
แอบแล้วแอบแล้ว แอบเนียนมาก
อยากเข้าไปดูทีเล็กใกล้ๆอ่ะ
นั่นไงทีเล็กอยู่นั่นน่ะข้างหน้าเรา
ไปเดี๋ยวพาไปดูไป
ตัวอะไรวิ่งมาตัวอะไรวิ่งมา
คาโน่คาโน่
เฮ้ย ไอ
คาโนคาโน
เอ้ยยูท่านักเลงยูท่านักเลงนี่สีนี้
ยูท่าวิ่งมา ใช่เหรอใช่เหรอ
นี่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 
ฝากด้วยนะคาโนตัวน้อย เป็นเหยื่อให้มันหน่อยนะ
ยูท่าขึ้นหินไปแล้วนะ
แหลกอะไรวะ
พี่ว่า hyper carno มันจะไปที่อื่นวะ
มาตาม
ลองตามเสียงไหม
ใช่พี่
ทุกคนตามมาตามมา
แต่ไม่อยากออกจาก hyper ไอ carno เลยวะ
อืม
มันเสี่ยงไงไม่รู้
รับประกันว่าถ้าเขาเปิดให้เล่นเมื่อไหร่หูฟังคุณแตกแน่นอน
โอ้
โอ้ย raptor
โอ้ย
ไม่ไว้ใจ raptor ว่ะไอ
เฮ้ยเดียโบควิดแรปเตอร์เดียโบควิดแรปเตอร์
เออให้มันขวิดเลย
โอ้ยหน่วงอะไรเป็น
เดโบสองตัว
เฮ้ยอ๋อเทียวเล็ก
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปอ่ะ
เออ
สวัสดีเทียวเล็ก
ทีเล็ก
เมเดไฮโป
เอ้ยนี่ไงทีเล็ก
ตอนนี้เดียโบกำลังขวิด ยูท่าเอ้ยทีเล็กวิ่งเข้าไปอะไรเนี่ยโอ้โหทีเล็กวิ่งเข้าไปกัดเดียโบ อ่ะเรามาดูใกล้ๆนะ
ยูท่า
ไฮ hyper T-Rex หรือว่า Hypo T-Rex นะกำลัง มองหน้ากับ ไฮโปคาโน
พี่ระวังโดนโฉบนะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้มันจะโฉบหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็กลัวอยู่มันตามพี่แล้วทุกคนมันตามพี่ <laughs>
แยกย้ายเข้าป่า
อะไรของมันวะ มันอยู่ดีๆกันไม่ได้หรือไงวะเนี่ย ทำไมมันต้อง
เราดี
ล่าคนอื่นด้วย
เราหนีพ้นแล้วแหละพี่
อยากไปดู
ทีเล็ก
ที่เล็กอ่ะแค่อยากไปดูไฮ
ที่วิ่งแอบแอบที่วิ่งแอบแอบจน stamina เต็มเลยนะ เล็กอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยขวามือ
โอ้
ลองไปใกล้ๆมั้ยพี่
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไป
มา
ตามมันเลย
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
ตัวยังใหญ่
โอ้โห
รู้สึกว่าสีมันจะโดน
แฟนเซอร์วิส
สีเข้มขึ้น
ปรับให้เข้มขึ้นแล้วก็ สีมันจะเขียวแก่ๆ เทาๆแต่ก่อนมันจะสีเฮ้ยเฮ้ยมันกัดกันแล้วมันกัดกันแล้ว
วิ่งวิ่ง
นั่งเนียนในซากเลย
เอ้ยกัดกันแล้วกัดกันแล้วกัดแล้วขาโนขาหักขาโนขาหัก
คาโน
เฮ้ยโอ้โห hypo carno ขาหัก ยังไงเอ้ย
อโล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 
เฮ้ยอารมณ์
พี่ฟิลลี่เราเสียเพื่อนไปสองคนพี่ฟิลลี่ขอยำ
แล้วมากัดตอนมันกำลังสู้กันนะ
แอดมาหน่อยแอดมาหน่อย
ตาย
ใครอัดได้ไหมฝากอัดหน่อย
ผมอัดอยู่ผมอัดอยู่
ผมอัดไม่ได้ฮะ
อัดไว้อัดไว้
ผมอัดไว้อยู่ผมอัดไว้อยู่
ไฮ ไฮโปเล็กตาย
อ้าว ไฮโปเล็กตายหมดแล้วตายหมดเลย
คู่ฮะ
ไฮโปเล็กตายหมดแล้ว
ไฮโปเล็กตายคู่เลย
เฮ้ยทำไมมันตายอ่ะ
โดน hypo carno ลุม
โอ้โห
เรื่องบันไดว่าเอาลงเลยนะคาโนตายกี่ตัว
ตัวเดียว
มันเก่งอยู่นะเนี่ย เย้กลับมาเจอเพื่อนแล้วนะครับตอนนี้
พี่ดูสิเรามีทั้งน้ำมีทั้งอาหารเรา
วันนี้ถ้า ตายอีกก็ไม่สนใจแล้วเพราะเราได้เห็นทั้ง hypo carno แล้วก็ทีเร็ก
เนี่ยพี่บูมดูสิเรามีทั้งน้ำทั้งอาหารเราสามารถอยู่ได้เป็นปีๆเลยนะพี่
อาหารนี่คือ
อยู่ได้ทั้งชาติอะ
พี่
อาหารนี่คือตัวก้อนๆเนี่ยนะ
ไม่เราจะไม่กินก้อน
ไหนก้อนตรงไหนก้อน
นั่นแหละ
ก้อนอยู่หน้าพี่เลยพี่ข้างหน้าพี่เลย พี่ลองกดร้องดิพี่
อ๋อนี่ไง <laughs> นึกว่าก้อนหินตอนแรกโคตรเนียนเลย เราจะกินก้อนกันไหม
ไม่ เราจะไม่กินก้อนเราจะไม่ฆ่าเด็ก
เราก็เด็กนะ แบบเด็กทะเลาะกันไงก็เรื่องปกติ
ทะเลาะกันตายเดี๋ยววะพี่ผมอยากรู้
ฮะ
พี่เด็กทะเลาะกันถึงตายเลยเหรอพี่
<laughs>
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โห
ไฮโป ไม่ใช่นี่หว่า
ยูท่าอยู่กันโคตรเยอะเลย
พี่บูมข้างหน้านี่คือไฮโปเล็กป่ะพี่
ก็ทีเล็กปกตินะ
ธรรมดาธรรมดายูท่ายูท่า
มันมาอีกแล้ว
หน้าพี่วิลลี่เลยวะ
<laughs> เราอย่าคิดไม่ดีกับเขาดิ เขาอาจจะแบบมาอย่างเป็นมิตรก็ได้
ฉันมาอย่างสันติ
เดี๋ยวพี่จะเดินไปอย่างกล้าหาญ
ให้พี่ตายเลยพี่
พี่ว่า มันต้องมีคนดีบ้างแหละ พี่กลับดีกว่าวะ
เจ้าก้อน อ๋อ
<laughs> ไม่ไหววะ
โอ้โหนั่งเป็นสิงโตเลยดูดิ
ตอนนี้พวก
เดินเข้า
hyper ทั้งหลายเนี่ยมันน่าจะ ไม่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
พี่ผมว่าเราเดินเข้าป่าดีกว่า
เราออกทางนี้ดีกว่าวะ
ไม่กัดเอง
อาหารยังเกลื่อน
ใช่ใช่เองตายตัวนึงแล้ว
พี่บูมมาเลย พี่บูมมันระวังพี่
อโลไหนอโลไหน
ใช่เหรอ
อัน
อุ้ย
นั่นนั่น
โลตัวเดิมอะพี่
ไอตัวหัวฟ้าข้างหน้าเลย
แอบปลาแอบปลา
โอ้ยติดก้อนหิน
ทุกคน
เฮ้ยมีเพื่อนตัวน้อย
อยู่ข้าง
วิ่งทุกคนวิ่ง
อยู่ข้างสองตัวอยู่ข้างสองตัว
อย่า
นั่นไงเรียบร้อยพี่บุ๋ม
เขาโดนเวโลกัดเวโลซิแรปเตอร์
ทำไมต้องเป็นตัวเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนแล้วกันวันนี้ก็พามาดูเจ้า hyper carno แบบ ใกล้ชิดนะฮะก็พอหอมปากหอมคอกันแล้ว สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ